ตาฮู้ แต่บ่อนออกมีเพิ่นบ่ออก
มันลงได้อยู่บ่กันนะ
ลงหยัง
เสาน่ะ มันลงได้อยู่ครับ ฮะ เออ
หาหน่อไม้ ฮู้เอ้ย อยากมานำบ่ลูก เอามานี่ โอ้ย
ตอนละหัวครับ
สำบายดีพี่น้อง สำบายดีเอฟซีทุกคน
พี่น้อง หาหน่อไม้มาแกง
<laughs> ไม่ใช่ภาพแบกเสียม
มันสุกนะ โอ้โห นั่งน้องลายเลย
คือบ่หลายซั่น ท่อจะตันบ่จักนี่
โอ้ยเร็ว
มาหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย แต่บ่ได้ไปหากวางหาไก่ดอก
หาสวนหญ้าล้อม
หน่อไม้ในสวนหญ้าพี่น้อง มากับพ่อใหญ่พาม
เอาของกูมา เด้นะ มันบ่ได้สับดอกนี่นะ หักเอาหักเอาแล้ว
มันพอได้สับบ่
เออ แกงอยู่ให้ยาลองนะ
แกงอยู่เฮือน
หมาน้อยทางไฟเรายังเป็นเลย เมื่อไหร่เนี่ย จังแล้วเมื่อไหร่เนี่ย เว้นพอหนอ
พี่น้องเอ้ย สมว่าพี่น้องคอมเมนต์มาบอกลีมาตาหูนะ กินหลายหลายพี่น้องเอ้ย กินหลายกินบ่จักอิ่ม กินจนอักอ้าอักพี่น้องเอ้ย กินหลายแฮง
แม่กล้าจ้านี่คือบ่ลงเงาอยู่
เขาเป็นจานก็บ่อิ่ม ตาหูทู มาพี่ลูก มา มา อย่าไปนำเขา เขาสิขึ้นข้างบ้านพุ้น อย่าไปนำหมาใหญ่ งามนะตานี่ เพิ่นจงไว้ไปดำทางใดเนาะ
ทางนี้อยู่ โอ้ เบิดตาหนึ่งเลย
เออ เพิ่นแกงในนี้นะนี่
สองตาเลย
ได้จักมัดแล้ว
เออ มัวได้ดำบ่ตาน
มันบ่มีน้ำมันได้ซะ
เออ ฝนตกคืนนี้ซะ
คืนนี้ก็บ่มีน้ำ
เออ ไปทางใดวะนี่ม่านน่ะ
มาหาหน่อไม้ เออ
ขึ้นเทิงพุ้นติ อยู่ไว้ได้เดี๋ยวมัน
ได้
เกี่ยวมันนี่นะ มันไหลนะ โซ่
<laughs> มาหาสับเอาตามเถียงหมู่ <laughs> หาง่ายหาดาย <laughs> หาง่ายหาดาย มาสับเอาหน่อไม้ไล่ต่างหาก <laughs> เพราะเพิ่นก็ข้างหม้อต้มหน่อไม้คือกันตอนนี้พี่น้อง ย่าเอ้ย ลาวมาเอาหน่อไม้ไล่เจ้าอีกได้ย่า ข้างนี้ก็มีเลยพ่อ
ไปเลย เอ้า
ไปหักเอาไปเลย ถามหมู่ว่าแพงบ่หน่อไม้ไล่ หมู่ว่าบ่แพง บ่ไปลักหัก
แพงบ่ได้ อันนี้น้องเขาเฮานะ
แพงอยู่บ่จักอยู่ในใจ
จะลองใช้ได้บ่ห้องน้ำเจ้าน่ะ
ไปพ่อป้าหน่อไม้นะ มันนี้พ่อแหละ
ได้ได้แหละ
ไปบ่ได้ก็ไปห้องน้ำเฮา
ผักกระตู้ขางตัวนี้เฮาเต็งไว้ เฮาบ่ได้หลอก
ซื้อได้ เอาหน่อไม้ เอาหน่อได้ บ่แม่นหน่อไม้ข่อยได้
โอ้ย บ่ค้านเว้า เว้าโลดแล้ว
เฮ้ย บัดมึงลงมาแล้วหักเอายอดกระถินในขางเฮือนป้าแม่ท่านี่เด้อ
พอแล้วพ่อ ไปเอาหน่อไม้อันนั้นนำแน่
บ่น่าทีอีกเลย หน้าที่โลกะ
เพิ่นก็สิแกงคือกัน
โลกะพี่น้อง นั่นเด้ ให้นี่ก็จะข้าวมา
โอ้ <laughs> เว้านำละตินะ เว้านำหัวหน้านั่น
ไปหาข้าวมา
ลงไปดำในไฮ่หนึ่งช่องไหนก็เอาให้มันงาม กะงาม
โอ้ย พอเท่ากัน
บ่ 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 อันน่ะบ่เรียนถ่ายคลิปบ่ สบายดีพี่น้อง สิแกงหน่อไม้สู่เอื้อยกิน เอื้อยมาโลกะซอย
อ้าว เราโลกะซอยแกงหน่อไม้กิน
อ้าว เอื้อยอยากแกงหน่อไม้
บ่
เออ
เลือดอีกคนอยู่คักเนาะ อยากได้หน่อไม้ เจ้าอยากกินไก่หรือว่าขากิน
มื้ออื่นแล้วจักสิขายังให้คนงานกินน่ะ จักสิได้จักคน
อยากขอเพื่อได้จ้ะ
ลงไปเอาเฮ้ย ถ้าบ่มีไก่ขากันนะพ่อ ไป
นี่นะ เลี้ยง นี่อัน
เลาะมาแล้วพี่น้อง มันได้ออกแต่เฮือนแต่ซาน
โอ้ย ทับหรือแทงติดปลายมัน บงหวาน ไม้บงหวานนะ ไม่ มันแกงแซ่บเดี๋ยวมันอ่อน
นี่ <laughs> หาหน่อไม้
โอ้ คมเป็นนะ ยังมาคิดบ่ไหวตั้งเนี่ย
พอแล้ว ทั้งนี้ผู้ป้าทั้งมันยาวเนี่ยแหละ พอ
แล้วมันแซ่บ
แซ่บบ่ นี่พี่น้อง เอาจะแกงหนึ่งนะ พอดีสดน้ำ บ่เอาหลายดอก เออ นั่นแล้ว เมื่อแกงกินสองสามคน มันเหลือกับมันบ่มีไผสานต่อ โอ้ยเนาะ คิดฮอดปู่เด้ตอนน่ะ เพิ่นลงไปกินน้ำหั้นนะ แซ่บเพิ่นว่า
แซ่บแล้วกินใหม่ตัวเองอะ
<laughs> พ่อปู่ผู้เสียไปเพิ่นพี่น้อง ผัวเพิ่นหั้นแล้ว ฮะ
โอ้ย ก็น้ำลังเลย มันโปกยอบยังมันแต่ก็วัน ยังซอกหาแหนงมันอยู่ ไปแล้ว นะ เลยให้บอกมันจะเนี่ย เดี๋ยวปุ๊บมันสุกเลย
หึ
สุกเลย
ยังก็พอ
มันสุกเลย เอาไปเลยเลยสบาย
<laughs> พอแล้ว พอแกงแล้วบ่จักพอ ฮะ หวาย คือว่าแนวนั้น
มันก็อย่างนั้นนะ
<laughs>
แมงเม่าก็เต็มหนองของมัน
เต้าหู้ เต้าหู้ บืนอยู่ทางหลัง โอ้ สู้ชีวิตมาตัวนี้
เออ เกือบมา ไม่ยังกันนี่นะ
พอ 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 พอแล้วพอ บ่เอากระสังพอ
โอ้ย
ไม่ มันหลาย มันแกงบ่แซ่บ ไป พอละ
ไป บ่แม่นดอก
เบิ่งค่ะ
บ่แม่นดอก
เบิ่งลองดู มันสิแคบนะ แคบปัดนะ
เบิ่งบ้องมันบ่แม่นดอก บ่แม่น เออ ไป พอ
ไป ออกนี่ก็ได้แล้วนี่ ออกก่อนจ้ะนะ
เดี๋ยวได้บ่จ้า บ่แล้ว บ่ง่ายอยู่
ไปย่างก่อน เต้าหู้ เต้าหู้ เป็นหมาสาวซุยเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย หมาเต้าหู้นี่
แม่นบ่
โอ้ย แม่เองว่ายังขี่รถจักรไป ใจไปส่งเล่า แล้วยังบ่ได้ขี่รถใหญ่ ฮะ <laughs> พระจิจักก็ไปเห็นแล้วบ่ลงไปบอก สร้างกัน ไปส่งคือกันหั่นแหละ
โอ้ย แม่ นี่น่ะก้างามไปอีกเนี่ย เออ ตาน่ะก็ตัวเดียว เออ โอ้
<laughs> โอ้ย
เออ
ไป โอ้โห พอเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย หาหน่อไม้มีแต่สิเมือปอกบัดนี้ แกงเที่ยง ไปย่างลูกย่างย่าง เฮ้ย เป็นตาแพง
เนาะ พวกมันไม่ไหว ไม่ไปก็ต้องร่วม
ไปเมือ เมือย่างย่าง
พวกปล่อยไปอีก 5 ปี
โอ้ย โถ่ ผู้บ่ยืนตายก่อนของเฮานะ
ว้าว มันเอาขึ้นใส่ คนเล่นก่อน
ขอบใจเลยไง อยู่ดีมีแฮง สุขภาพเข้มแข็ง
โอ้ วังว่าไรนะบ่ กูนี่มันวังว่าไร
ปีหน้านี่สิว่าสิจกหนองเพิ่มพี่น้องเอ้ย ย่านกกตัวนี้ย่านได้เอาออกอยู่ มันจังสำบายบ่ดำนา
จกถิ่มคือสิเนาะ
เออ ให้เขามากวดให้คักๆโลด หนทางนี่แหละมันสิหนีบเข้ามาอีก
บ่นี่ดอก บ่ตอนนี้
เออ เฮาก็
เฮาก็ฮอดหัวเฮาก็ได้
เนี่ย กอไผ่เฮาสิบ่ถืกถมบ่ซะ
ถมมันเลย
บ่ถมแหละ ทางนี้สิเป็นหยัง ผู้มีแต่เอาขึ้นข้างผู้ ข้างผู้เกี่ยว กกไม้ โอ้ย เสียดายเด้ ถ้าสิจกผัด
บ่ได้จกดอก
เสียหายหลายคันจกผัด
จกหมูจกมา
เสียหายต้นไม้ปลูกเพื่อสิใหญ่ ต้นหมอกต้นม่วงได้กินหมากเบิดแล้ว เพราะบ่ได้ขอผู้อื่น ไปจกกะหมุ่นลงเบิดแล้ว หาหน่อไม้ไปแกงสู่คนงานกินพี่น้อง คนงานหากะตื่นนอนมาแต่เบิ่งหมอลำเรื่อง กับยายดำ
คนงานมันเป็นยาย เงิง
กับยายดำ
คนงานหาหน่อไม้ ผู้ใหญ่พร้อม
<laughs> ค่ะพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็สิได้ลาไปเพียงส่ำนี้แล้วพี่น้อง มีแต่หน่อไม้ไล่กับหน่อไม้บง หน่อไม้หวานพี่น้องเอ้ย มันต้มบ่โดนมันก็จืดอันนี้ ไปหาก็หาบ่ได้ไกล บ่ได้หาอยู่ห้วยอยู่ฮ่อง เอาอยู่สวนโลด นี่แหละ อัดก่อน ให้ยันงัวเต้นออก ให้มันกินอยู่หั่นแหละ กินอยู่หั่นก็อิ่มอยู่ดอก กินอยู่หั่นแล้ว พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี